งานอีเวนต์ก็ไปงานบวงสรวงก็ต้องมานะคะ เพราะถ้านับนับดูแล้วนักร้องมากฝีมือเจเน็ต เขียวเข้าวงการสายมูมาได้เกือบปีแล้วค่ะ บอกเลยว่าเหมือนจะมาถูกทาง เพราะว่าอะไรมูปุ๊บงานเข้ามาเพียบเลยนะคะ พอมีโอกาสและเวลาว่างก็เลยขอมาไหว้สักการะพ่อปู่ศรีสัตนาคราชสักหน่อยค่ะ พี่เจเน็ตบอกว่าช่วงนี้ถือว่างานปังๆนะคะ นอกจากจะมีคิวรอถ่ายละครสองเรื่อง งานเพลงมาแรงเหมือนกันค่ะ อย่างค่ายเพลงกระบอกเสียงมิวสิกที่นักร้องน้องๆในค่ายก็มีกระแสตอบรับดีจากแฟนคลับ ส่วนเพลงแปลงของตัวเองยอดวิวพุ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าถามว่าแคร์เรื่องยอดวิวขนาดไหนนะคะสำหรับพี่เจเน็ตคือขอเน้นทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่า แต่ว่าถ้าเพลงจะสามารถต่อยอดไปเป็นไวรัลได้ ถือว่าเป็นกำไรค่ะ
วิคอสนยอดวิวไม่สนค่ะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดู เพราะว่ายอดวิวแล้วแต่คนชอบด้วย มันไม่เหมือนกัน เพจก็อีกกลุ่มหนึ่ง เฟซก็อีกกลุ่มหนึ่ง YouTube อีกกลุ่มหนึ่งอ่า Instagram อีกอีกทีมหนึ่งเลยค่ะ เราจะมีไอเดียของความสนุกในในช่องอยู่แล้ว แล้วก็ในช่องนี้จะเป็นเพลงแปลง ขอบคุณขอบคุณ ทุกท่านที่มาฟังเพลงแปลงทั้ง เก้าหมื่นสองพัน กระบอกเสียงมิวสิกมี เก้าหมื่นสองพัน คนนะคะ ที่ชอบชื่นชอบเพลงแปลงของพี่เจเน็ต นี่มานี่มานี่โอ้ยสดๆร้อนๆยางยังติดอยู่เลย
งานบันเทิงว่าเต็มที่แล้วนะคะแต่ชีวิตอีกด้านของเจเน็ต เขียวทุ่มเทให้สุดๆเหมือนกันก็คือการลงทุนซื้อที่ดินทำการเกษตรค่ะ ก่อนหน้านี้มีไร่อีเจ้ยที่จังหวัดนครราชสีมาไปแล้ว แต่ล่าสุดเพิ่งจะซื้อที่ดินเพิ่มอีกกว่าไร่ครึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คือเห็นว่าอยู่ใกล้กรุงเทพเดินทางไปมาก็สะดวก ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงพื้นที่นะคะ แล้วก็ที่หันมาเอาจริงกับการทำเกษตรแบบนี้ ส่วนหนึ่งได้บทเรียนจากช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ว่าถ้าเกิดงานบันเทิงไม่สามารถทำได้ แล้วตัวเองจะมีอะไรมารองรับ ก็เลยมองว่าการทำเกษตรเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะคะ สามารถเป็นหนึ่งในแผนชีวิตหลังเกษียณจากวงการบันเทิงในอนาคตได้ค่ะ
ตอนนี้ก็พี่ก็มีหลายอย่างนะพวกผลไม้แปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆก็เอาบ้านไปลงก่อนแล้วก็มีเนื้อที่จะเพาะพันธุ์กระต่ายปลูกอะไรที่แบบ กินได้แต่พี่ชอบฟิก ฟิกมะเดื่อฝรั่งพี่อยากอยากปลูกเองกินเองแล้วถ้าล้นก็ขายพอมีโควิดมาปั๊บ เงินแทบจะไม่มีใครอยากได้ละ อยากหายอยากมีอะไรที่แข็งแรงอยากมีอะไรกิน ถ้าปิดเมืองจริงๆไม่มีอะไรกินอะอะไรอะ มันก็ต้องผลหมากรากไม้ที่จะต้องมี เพราะว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้
ส่วนที่ก่อนหน้านี้พี่เจเน็ตโพสต์ภาพใน Facebook ว่าไปหาหมอเรื่องกระดูกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงค่ะ เพียงแค่มีอาการเส้นยึดที่หัวไหล่ ก็เลยไปหาหมอนะคะ ให้ตรวจดูหน่อยเพื่อที่ตัวเองก็จะได้สบายใจ สามารถทำงานได้ทำการเกษตรได้ เพราะส่วนตัวนี้ก็เป็นคนดูแลสุขภาพออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ